สวัสดีค่ะวันนี้เรามาร้องเพลงแก้วหน้าม้ากันนะคะ
เออนั่นน่ะตรงนั้น
แต่ปางหลังยังมีนครใหญ่ มีเอืองไกลไกลสั่ง
เออเออตรงนี้
ประจักษ์นิศักดิ์ศรี
เฮ้ยหนีบสิจะดึงสิ
นานกำเนิดเกิดแล้วแก้วมณีประชาชีเรื่องลือและบือไป
เดี๋ยวคว้าหัวอีกสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
เรื่องลือและบือไป
เอ๊ะเอาค่อยๆดิมันไม่หนีบ
เรื่องประชาชีเรื่องลือและบือไป
เออหนีบทีละน้อย
เอิงเอิงเอิงเอยเอิงสุขสารเอ่ยล่างงามลำเคาะโยกอยากโยกโยกย้าย
ยากโยกโยกย้ายจิกหลัก
กุกกับกีกใจ ชะมาเคาะตาเชีย
เจอ มาตาเชีย
ตาพองหูยาว
ตาของ
งอนขาวเท่าจอบ
หู ยาว
เด็กชมชื่นชอบหิมะคอยเยียง
เท้าเข้า ยา เด็กชมชื่น
เบา
นาง
ชอบ
นางแกเกิดมาอาช่างอาภัพเป็นตัวเป็นคนแต่หน้าเหมือนม้าเพราะสวรรค์
ที่มา หอ นางแก้วเกิดมา จากอาภัพ
นั้นมีลิขิตทำให้อัปลักษณ์ไม่ต้องตา
ตัวเป็นคนแต่กลับเป็นม้าเพราะสวรรค์นั้นลิขิตจะ
เลยเป็นจุดอัปลักษณ์แห่งความรักของแก้
ให้อัปลักษณ์ไม่ต้องตา
เออนี่จะตัด
มณีหน้าม้า
เลยเป็นจุดอับแห่งความรักของแก้วมณีนา
งาม้าหน้าม้าหน้ามณีหน้าม้า
หนีบค่อยๆ
มา
เต็งตัวเลงตัวเลงเต็งตัวเลงตัวเลงตัวเลง
นามานามานางแก้วมณีนามา
เบา
เงาะเงาะเอ้ย
เตงตูเลงตูเลงตูเลง
เงาะงะ
จะดึง
ตูเลง
เฟอ
มันหนีบ
ตู
เฟอ
มือ
เลงตูเลง
ลุ่มล่ามซุ่มซ้ำปั๊ม
เงอะ
เฮ้ย
ปั๊ม
เงอะเปอะ
หนีบง่ายๆหนีบ
เปอะเปอะ
เปอะลุ่ม
ตามเล็บ
เสลยเต็งตัวเลงตัวเลงเต็งตัวเลงตัวเลงตัวเลง
ล่ามซุ่มซุ่มปั๊มปั๊มเปอะเปอะเสนอหิน
หัวหยิกฟันเหยอะ
เตงตรึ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 ง
มีไฟแต่หัวใจงดงามนะเธอ
หัวหยิกมันเหยิกมีฝันแต่ว่าหัวใจงดงามหรือเธอ
หน้าม้าหน้าม้าแก้มณีหน้าม้า เอิงงามเอ่ยเจ้างามอ้ออ้อแม่เลาะข้างวันสา
เออทำไม่นานไม่ต้อง จับมันตามเล็บดิ
แก้วมณีนามาเอ้ยงามเอ่ยเจ้างามอ้อ
หนุ่มคุมช่าง แม่ยังมาหอบเอิงสวยเอิงเจ้าสวยสุดซอ
แม่เลาะข้างวังสาวหนุ่มคุมช่าง
สะเอิดมีรัก
แม่ยางมาหอบ
เวรกรรมนำชัก
เอ้ยสวย
ให้รักมีเคราะห์
ไม่ต้องกดมัน
เอ่ย
เป็น
เจ้า
เออ
ใครเห็นเป็นคันยา
สวยสุดเจอสะเอิดมีรักเวรกรรมนำชัก
เยอะเยาะ อกหัก
ให้รักมีเคราะห์ใครเห็นเป็น
อกเดาะ ปิ่นทองคนเดียว
ขับยานได้
เอ่ ย
เยอะ
จบก็จบแล้วนะคะเพลงแก้หน้า
อกหัก อกดอก